ข้าวกับตำบักหุ่ง คนรวยกินข้าว คนมีตังค์กินข้าว พี่แอนน่ะ
กำลังเดินเข้ามาค่ะ
แบ่งให้กิน ถ่ายคลิป
อ๋อ เอาคือว่านางจำลาบ
ฮะ
คือว่านางจำลาบ
ลาบยัง ลาบเนื้อบ่จักแล้ว
ยังไม่ได้ลาบบ่ฝากไว้ซื่อ
บ่ฮู้ถามเด้อ
เอาอยู่บ่
เอา ตำบักหุ่งกับปลาคิโกะ แซ่บ แซ่บ ปลาคิโกะแซ่บ ข้าวก็ฮ้อน ตำบักหุ่งก็เผ็ด ปลาคิโกะก็ฮ้อน เข้ากันแซ่บ ลาบบ่
กำลังคั่ว
ปลาคิโกะแซ่บๆ
กินข้าวแล้ว ถ้วยมาก็เห็น
เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนมันเหม็นข้าวของแอนมันสะสม ไปที่โกที่แม่สั่งมาบ่เนี่ย
ฮะ
ไปที่โกที่แม่สั่งมาบ่เนี่ย
แม่น
แซ่บเลยเจ้าเนี่ย นึกว่าเบิดแล้วก็เลยสั่งมาใหม่อีก
โอ้บ่ค่อยมีคนกิน
เขาบ่ฮู้เนาะอยู่ในออฟฟิศแอน
ฮะ
อยู่ในออฟฟิศแอนเนี่ย
เออ บ่ค่อยมีคนกิน
มีแต่แม่แหละมากินปลาชิโกะ ผักกับบ่มี
อ๋อ แล้วนึกว่าน้องออกมากินข้าวนึกว่าผัดกะเพราไปให้
แม่ผัดกะเพราให้ ผัดกะเพราให้แล้วกับไข่ดาว บอกจำเฮ็ดความสะอาดห้อง
กล่องอันนั้นน่ะ หนูน่ะสั่งกล่องใหญ่ใหญ่แบบ คนใส่คนได้เลย สั่งมาสองอัน 1,100
อืม
มันละส่งมาแค่กล่องเดียวน้อยๆนะหนูละว่าสิคืน
TikTok บ่ TikTok บ่
Facebook มันคืนได้มันคืนได้แต่ว่าต้องมีกล่องมีหยังมันคืนบ่ได้ซะ
Facebook
เอาไปถิ่มใส่เบิ่ง
แล้วไปสั่งของ Facebook
มันคืนได้ เขาว่าคืนได้ภายใน7 วันหนูก็ท่าคืนอยู่เอายัดใส่กล่องไว้คือเก่า กล่องหายคืนบ่ได้ดอกบัดนี้
น้อยคือเอาเงินไป7,000โอนมา5,000
7,000
คือว่าเอาไปเจ็บตัว เอาไม่แอนไปเท่าไหร่
เอาไป5,000แม่นบ่
บอกกูบอกมาว่า7,000
5,000
อย่าลืมทวงเงินตลาดแต่เนิ่นๆเด้อ
เมื่อวานยายดาวส่งข้อความมาเที่ยงคืนลืมสั่งว่าซั่น
เฮ็ดไงไปเนี่ย
ลืมสั่งของ เที่ยงคืนบ่ไปส่งแล้ว
มันเป็นคนส่ง ก็บอกเราสั่งไว้ยามกลางคืนก็ได้ พี่ดาวสั่งไว้ตอนกลางคืนก็ได้
น่าสิท่าเช็คลูกค้าอยู่ยังบ่สั่ง แต่เราก็สั่งช่วง เที่ยงบ่ายโมง
น้ำกับน้ำตำบักหุ่งบ้าน
บ่บ่
กินเป็นตะลุ่ยเห็น มีแต่ปลาขี้กัวกับตำบักหุ่งล้วนๆผักก็บ่มี เห็นอาบจำไปเฮ็ดความสะอาดมันก็ถูๆแต่เดินๆเวลาเป็นภูมิแพ้
เมื่อเช้ายังกินข้าวบ่มา ยังไม่ได้กิน
เทให้มันบ่กินได้แม่ขังแม่ปลูกมันไว้มันกวน มันกินมื้อละสองเทื่อเพราะจะมันกินบ่อย สอนมัน ยามกินข้าวต้องให้มากินอยู่นี่เช้าแลง มันตาโรงเรียนบ่
เป็นซัมเมอร์วันที่9 เอาผักบ่
บ่มีผัก
คุณในสวนเลย แต่หมกตุ่ม
เด็ดมาจักหน่อย มะเขือปลูกไว้อยู่สวนบ่มี เดี๋ยวสิมาปลูกไว้หลังบ้าน มีลาบเนื้อ บ่แม่นได้กินข้าวกับตำบักหุ่งเด้อ แต่ว่ามักกินตำบักหุ่ง มีลาบเนื้อ มีปลาจิโกะ บักฮุ่งมันแสดงว่าบักฮุ่งเป็นลายอยู่เด้นี่เก็บมาแต่สวนได้บ่หรือบักฮุ่งแอนซื้อมา
ซื้อมาซื้อมา
อยู่สวนก็เป็นอะเด้
นี่หน่วยหน่อยๆย่างไปเบิ่งมัน
บ่
มันใหญ่หรอ หลายอยู่แต่ว่าหน่วยหน่อย
บอกจำเด็ดถิ่มนั่ง เด็ดน้อยหน่อยๆมันถิ่มแม่มันจะได้ใหญ่ มันเสียดายบ่
จักละ เด็ดจังเลย
มันยกโพดบ่แม่บ่ทันได้ย่างเบิ่ง จืด มันต้องลาบเลือดใส่อัน <coughs> ใส่เลือดซะก่อนลาบดิบใส่เลือดซะก่อนจังมาขัวมันจังแซ่บ จังหวาน
อันนี้บ่ได้ใส่เลือด
แล้วขัวเนื้อมันจืดลาบบ่แซ่บ ตำบักหุ่งนี่ก็บอกให้อีแหนมมาตำนี่
เออ
ป้าปูมันอยากกิน ปูไข่บ่ทันโทรไปถามเขา เมื่อคืนก็พากันสั่งตำบักหุ่งมานั่งกิน
หัวปาก
แม่ว่าให้แหนมตำให้กินจังแซ่บมันบ่ถ่า
ว่าอยากกินยำอยากกินหยังมันก็ แหนม เขาจิ้นเขาตู้
เอิ้นสร้างซ่อมตู้เย็นมาอยู่มื้อนี้สิมายามใดบุ
สร้างเก่ามันน่ะบ่
อืมอันนั้นเบิดประกันได้มัน6 เดือนแล้ว
อืม ว่านัดบอกช่างเมื่อคืนเสนอราคามาอยู่ ว่าอันข้างในมันเสื่อมสภาพแล้วว่าซั่น
อิหยังข้างใน
ว่าคัดเอาใหม่หรือหยังนี่ล่ะ แล้วก็ อิหยังแหน่บ่รู้จำบ่ได้แล้วนัดมันเว้าหลายอย่าง
คนงานน่ะห้ามให้มันเปิดแช่มันเข้าไปอยู่ในตู้เย็นแล้วมันเปิดฝาแง้มไว้เข้าใจบ่
อืม
บัดยามเปิดยามอันนี้ของคือกันก็เปิดไว้มันบ่รู้ว่า เราซ่อมตู้เท่าใดความเสียหายบ่แม่นน้อยๆ เออแม่เบิ่งกล้องวงจรปิดคันแม่เห็นผู้ใดเฮ็ดน่ะบอกเลยว่าแม่สิหักเงินคนละ50 บาทเทื่อละ50 บาท
บอกมันแล้วบ่เนี่ย
บ่บอกมันเอิ้นมาบอกเลยอย่ารอแลกับมัน เปลี่ยนกันเข้าไปอยู่หั่นแล้วเขาพากันเข้าไปแช่อยู่ในตู้เย็นน่ะ ตู้เย็นเปิดแล้วปิดแล้วเปิดบ่ได้มันเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ยากเราอีก บอกว่าสูร้อนสูก็มานั่งออฟฟิศเด้พี่เนี่ยว่าเอื้อยเนี่ยว่าซั่น แล้วเปิดค้าง ทั้งไฟทั้ง ตู้เสื่อม อิ่มดอกกินหลายๆ